ห่อใหญ่อะไหล่ยนต์นะครับอยู่ที่เซียงกงวังน้อยนะครับเพื่อนๆจะถามเข้ามากันเยอะเลยว่าเราทำอะไรขายอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะครับผมจุดหลักๆเลยของเราจะเป็นอะไหล่เพลาลอยนะครับชุดช่วงล่างชุดติดตั้งเพลาลอยบรรทุกห้าตันหกตันนะครับอันนี้คือตัวหลักของเราเลยนะครับผมนะต่อมาเลยก็จะเป็นอะไหล่ช่วงล่างนะครับที่เป็นรถเดิมๆรถกระบะเกี่ยวกับการบรรทุกหนักนะครับของสึกหรอนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเพลาข้างผ้าเบรกจานเบรกนะครับโทรมาเช็คที่ร้านห่อใหญ่ได้เลยนะครับของเราจะเป็นเน้นสภาพแท้และสวยและป้ายแดงเกือบทั้งหมดนะครับผม และต่อไปเลยเดี๋ยวเราจะมาดูที่เกียร์นะครับผมเรามาดูว่าเกียร์เรามีพวกเกียร์อะไรบ้างนะครับเกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์พวกรถกระบะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับตามที่รถบรรทุกหนักเขานิยมใช้กันหรือเป็นรถบ้านก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเกียร์รีโวนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพวกเกียร์ D-Max นาวาร่าไททันนะครับการันตีห่อใหญ่เกียร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรพวกเสื้อเพลาโฟวินนะครับหรือเป็นพวกเฟืองท้ายลูกหน้าโฟวินลูกหน้า diff lock ลูกหลัง diff ไฟฟ้านะครับทางเรามีให้เลือกหรือโทรมาสอบถามได้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกอะไหล่ slow นะครับหรืออะไหล่เครื่องยนต์เดี๋ยวผมพามาดูพวกอะไหล่เครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นฝาสูบนะครับฝาครอบวาล์วไดสตาร์ทหรือไดชาร์จนะครับแม้แต่เทอร์โบ oil cooler อะไรก็ตามนะครับผม แม้แต่พวกอะไหล่เฟืองเกียร์นะครับผมจะพามาดูว่าอะไหล่เฟืองเกียร์เรามีทุกชิ้นนะครับในส่วนของพวกปลายเกียร์สี่เลาล่างคู่เกียร์ห้านะครับหรืออะไหล่ต่างๆพวกเฟืองทองเหลืองในกรณีที่อะไหล่ใหม่ตัวไหนเราไม่ได้ทำเรามีอะไหล่แท้ถอดไว้บริการนะครับหรือแม้แต่เสื้อลูกหน้ามีเนียมนะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูนะครับตัวอะไหล่เทรลเลอร์นะครับผมก็จะเป็นอะไหล่เทรลเลอร์นะครับสำหรับลากฟางลากเรือทำรถซาฟารีหรือทำจูงลากข้าวอะไรก็ตามนะครับทางเรามีชุดดุมเพลาลอยชุดดุมรถโฟวินหรือแม้แต่ชุดแหนบสำหรับการติดตั้งนะครับของเราทำเป็นราคาค้าส่งให้ทั่วประเทศนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยสำหรับเทรลเลอร์ไทยแลนด์นะครับผมส่วนของอะไหล่เก่านะครับที่ทางร้านนะครับอยากจะนำเสนอซึ่งเป็นอะไหล่ที่ค่อนข้างหายากในตามท้องตลาดนะครับ อย่างยกตัวอย่างเลยพวกเฟืองท้าย โฟร์ wheel L Limited นะครับ Slow D-Max All New นะครับหรือแม้แต่ Slow Revo หรือ Vigo ก็ตามนะครับเฟืองท้าย All New D-Max Diff Lock ไฟฟ้านะครับ สองพันยี่สิบ หรือเป็นพวกเฟืองท้ายลูกหน้าเกี่ยวกับรถ โฟร์ wheel ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Titan D-Max Vigo นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับในกรณีอะไหล่เก่าของเรามีครบเกือบทุกตัวสำหรับที่ลูกค้าต้องการจะหานะครับผมยังไงโทรมาสอบถามได้เลยนะครับห่อใหญ่อะไหล่ยนต์อยู่ที่เซียงกงวังน้อยนะครับทางออกสระบุรีนะครับผม